คลิปนี้เราจะมาสอนการใช้งานกล้อง Canon แปดสิบ ดี จะมีขั้นตอนอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลย กล้อง Canon แปดสิบ ดี เปิดฝาครอบช่องใส่แบตเตอรี่ที่ด้านข้างของกล้อง ใส่แบตเตอรี่ให้ตรงกับช่องใส่ โดยให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่ติดตั้งในทิศทางที่ถูกต้อง ปิดฝาครอบแบตเตอรี่ให้แน่น เปิดช่องใส่การ์ด เอส ดี ที่ด้านข้างของกล้อง ใส่การ์ด เอส ดี ในทิศทางที่ถูกต้องจนมันติดแน่น ปิดช่องใส่การ์ด เอส ดี ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเลนส์ไม่มีฝุ่นหรือสิ่งสกปรก หมุนฝาครอบเลนส์ออก ที่ด้านหน้าเลนส์และบนกล้อง Canon แปดสิบ ดี จะมีเครื่องหมายสีแดงหรือสีขาวที่ใช้เป็นแนวทางในการประกอบ จับเลนส์ให้ตรงกับช่องเสียบเลนส์บนตัวกล้อง และหมุนเลนส์จนกระทั่งได้ยินเสียงคลิก ซึ่งแสดงว่าเลนส์ติดตั้งอย่างถูกต้อง เปิดสวิตช์ที่ด้านขวาของตัวกล้อง เลือกโหมดการถ่ายภาพที่ต้องการจากปุ่มหมุนโหมดที่อยู่ด้านบนของกล้อง เมื่อเปิดกล้องแล้ว คุณสามารถปรับตั้งค่าภาพต่างๆ เช่น ความเร็วชัตเตอร์ ค่า ไอ เอส โอ และค่ารูรับแสง กดปุ่มชัตเตอร์เพื่อทดสอบการทำงานของกล้อง ตรวจสอบหน้าจอ แอล ซี ดี หรือ อี วี เอฟ เพื่อดูผลการถ่ายภาพ หากต้องการถอดเลนส์ให้กดปุ่มปลดล็อกที่ด้านข้างของช่องเสียบเลนส์แล้วหมุนเลนส์ออกจากตัวกล้องอย่างระมัดระวัง